นี่เลย
เบอร์แปด
เนี่ยเลขหกเนี่ยเห็นไหม หมุนปั๊บนี่อันนี้เป็นเลขเจ็ดตัวน้อยๆเลขหกกับเลขเจ็ด
เลขอะไรนะ เลขหกกับเลขเจ็ด
อืมก็นี่ดิ นี่เลขหกข้างบนเลขเลขเจ็ดข้างใต้
ไหน หกกับเจ็ด เห็นไหมในโทรศัพท์
เห็นไหมเดี๋ยว นี่เห็นไหม
หกกับเจ็ดนี่
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ อาจารย์ใหม่บอกเห็นหกกับเจ็ด ไหนไหนหาของมาชี้ดู ตรงไหนเลขหกเลขเจ็ด เลขหกเลขเจ็ดอาจารย์ใหม่นะครับสาธุตอนนี้เราอยู่ที่วัดช้างเผือกนะครับวัดช้างเผือก
อืม เนี่ย
ไหน
หก เนี่ยม้วนเนี่ยครับ
อ๋อหก
ลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้หกกับเจ็ดเออแม่นเลย หกเจ็ดท่านผู้ชม
ตาไม่ฝาดใช่ไหมครับ
ตอนมันหลายเลขว่ะ
มันก็หลายอยู่แต่เพียงเห็นชัดๆนะ
เออหกเจ็ดจริงๆเลยเนาะ หกเจ็ดแหละท่านผู้ชมเนี่ย หกเจ็ดเลยเนาะขึ้นนู่นขึ้นเลยเนาะ หกเจ็ดเก้าเจ็ดแล้วตัวนี้
ได้ กลับกันได้
อืมหกเจ็ดเก้าเจ็ดท่านผู้ชมเนี่ย จะจะเลย ชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปล่อยเอามือฉี่นี่บางคน นี่หก เจ็ดนะครับ ถ้ากลับกลับกันก็เป็นเก้าเจ็ด แต่ว่าเห็นตัวนี้คือจัง แต่เอาตัวที่มันชัดๆนี่เลยเนาะ
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ หกกับเจ็ด หกเจ็ด ต้นตะเคียนนะครับ อยู่ที่วัดช้างเผือกนะครับวัดช้างเผือก ตะเคียนทอง สูงมากนะครับ โอ้ ต้นใหญ่
ตั้งอยู่ไม่มี
ไม่มี
อืม
หกเจ็ดแปดคนคนใส่เสื้อมาเบอร์แปดนะก็หกเจ็ดแปดตัว เออหกเจ็ดแปดนะครับคนใส่เสื้อมาแต่ว่าหกเจ็ดเห็นจริงๆแหละชัดจริงๆท่านผู้ชม ชัดมากนะครับนี่ เนาะมันก็คือเลขหกเลขเจ็ดจริงๆเลยเนาะ
คือ
หกเจ็ดท่านผู้ชม เอา
เป็นขึ้นแต่เป็นขึ้นแบบเป็นเป็นเป็น
หรือ เป็นนู่นขึ้นเลยเนาะ
เป็นใหม่เป็นเป็นกิ่งเป็นเปลือกใหม่อ่ะ
อืม แล้วท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับอันนี้อยู่ที่ดวงใครดวงมันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูนะครับลองดูนะครับแต่ว่าเห็นในหกเจ็ดจริงๆคนใส่เสื้อมาดูหวยก็ใส่เสื้อเลขแปดมาหกเจ็ดแปด เออคือมันจะหกเจ็ดแปดนะครับ ลองดูกันนะครับ แต่ว่านี่เลขนี้ชัดจริงนะครับ นี่ หกเจ็ดนี่หกเจ็ดนี่ อยู่ที่วัดช้างวัดช้างเผือกนะครับ วัดช้างเผือก เจ้าแม่ตะเคียนทอง เอา ก็ลองนำไปรุ่นไปเสี่ยงดูนะครับ ขอสาธุเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่วัดวาอาราม นะครับ ลูกหลานเดินทางมาก็จะได้ทักจะได้ทวงนะครับ ตัวเลขที่เห็น หรือท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็นำไปรุ่นไปเสี่ยงก็ขอให้เข้าขอให้โดนขอให้ปังสาธุสาธุสาธุ